เอามานี่ ขอโทษนะ เพลงอะไรแบบนี้เลย
รู้
เดี๋ยว ทำไม
อ่ะ
กลับสบายด
สบายีดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มันมีตัวหยังตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปไล่กัน
ตัวเงิน ที่ว่ากันอีกซื้อหนึ่งไงล่ะอีกซื้อหนึ่งอีกซื้อหนึ่งวัด
เออ อีกชื่อนึงก็คือนี่ มาเบิ่งพี่น้องหางมันน่ะ
เฮ้ยกูอยาก มามึงไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องนี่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  โอ้ยมึงจับตีหามึงเฮ้ย มึงจะไปหาจับไปที่วะ
โอ้ยราคาทุกคนเนี่ย
มึงก็ยามาแล้ว
ก็เสีย
พี่เนาะ สิไล่ลงหูนั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหู เอออากระซากของเบิร์ดเลยไอ้ หอมวะ อู้เลือดออกเลย เศษแก้วห้อง
แกะไปทุกอย่าง
โอ้โห
ก็ไม่ได้แกะ
ออกมาออกมาเผาไปเทียบ
เอาไปไป
เมื่อเด้อเมื่อเด้อมาทางไหนกับเมื่อทางไหนไร ระวังแตกแล้วแม่ มันเห็ด ใช่ใช่ มึงอย่ามาหากูแล้วไปได้ไปได้เพื่อ
เออบอกไปแล้ว เติม
ใช่ดู เออต่อมามาขึ้นมาขึ้นมา
มอยละละละ โอ้ยสิบอ่าน
พี่น้องมาแล้วนี่นะงูกับเขา
พอมันเป็นลังคา ไม่เติมรอรอลูก ห้า
เห็นปะ
เอาไปเยี่ยม โน่นเอา
เดี๋ยวตู้เย็นออกอีกแล้วเนี่ย
เดิม นี่ โอ้มันออกมาเลย นะกัดมันออกมาเลยเห็นป่ะเออเบิ่งนี่ไง
ใส่โอ้ย ทำไมมึงไม่เรียกกู เนี่ยมันได้ไหม
พี่เติมกัดมันออกมา
มากับเก่งไงแท้ เอา
นี่พี่น้องห้างมันน่ะมาข่อยนั่งเฝ้าเซย กัดมันออกมา คาบมันออกมาเลยสิโอ้ยเป็นไม้ยังวะ
เอา เห็นบ่
เติมคาบมันออกมา
ขาบบ่ได้มันสิว่า
มาผลมาบ่มีเขียวเนาะโอ้
เอาได้ไหม
เดเดเดห้างมันน่ะดังๆกลางๆนะพี่น้องเห็นบอกกลางๆนะ
ตัวเดี๋ยวย่อ กูเป็นกูมึงกลัวสุด
ก็อยู่
เห็นบ่ได้เนี่ย
นี่ไงมันมาย่อออกมานี่เนี่ยห้างมันน่ะ
เบอร์เบอร์มึงก็ดึงออกมากกว่า
นี่ดูพี่เติมไม่มีประโยชน์ออกมา ออกไป
ออกมากัน
ดูดูดูพี่น้อง นี่คือหางนาง
วางมือเด้อเอามานี่คือจับให้ มันเห็นไม่ดีละเอียด ระวังนะมึง
โอ้มันมันมัน
มึงระวังนะมึง
ออกมา
ออกมาเด้อออกมาเด้อออกมาเด้อมึงอ่ะเด้อ
บ้านใครบ้านมันสิออกมา โอ้ยหางสิขาดโอ้เหนียวแตก นี่เขาใส่ พี่เติมอะไรมันออกมาไล่มันออกมาไล่มันออกมา
เอานี่ออกวะ
นี่ไงลงมาตัวมัน เนี่ยหัวมันนี้ ออกไป ไปนู่นเธอไปลงท่อเธอนู่น
หรือว่าเอาไอเติมเขาบ้านก่อนบอกมึง
เออเอาเข่าแบบมามันจะกระโดด
เอา
เนี่ย ถ้าถือเลือดมากเดี๋ยวมันจะวิ่งหอ
เอาออกมา ตัวใหญ่เติบ
ไงรีบเลยออกไป
จะเห็นมาหางมันหางมัน เอามาออกมา ออกมา ออกมาพี่
เธออย่าไปเคลียร์หางมันมันเขาลัง
ออกมา นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเลยมันสิลง มันสิลงพออะไรอีกบ่เฮ้ย
เออได้
เอาจับเอาจับไปไป
ไปไปเลย
โอ้ ขอโทษนะ เทได้ป่ะเนี่ยเฮ้ย
รู้เหรอ
เด้
เอาทางลงเธออยู่นู่นเออไปมาเบิ้งเดี๋ยวลงนี่เป๊ะ
อ่ะ สิปิดไว้กันเด้อสู ไปเด้อไปเด้อเมื่อเงื่อนจะเด้อ ไม่ขึ้นมาอีกนะ
เมื่อไปแล้ว มันก็คือเดียวกันแหลนเฮา
มันบกล้าดมือ
โยกกับการทะเลแต่ยังมันใส่เนาะ
มืออาชีพ
แล่นตีตีแน่บ้านเฮา
เรียบร้อยเด้อพี่ดอกเด้อสหัสละเหตุเลย
ต้องพ่อ
ไม่ค่อยได้เกี่ยวแต่
เออไม่ขี่ใจ ป้าหอยแก้วเป็นแก้วมันหอย
เอาถ้าเดี๋ยวว่างไอ้ปิดได้เอามามาบอกก็จับ จับพี่แล้วตัว จับ พี่น้องไปกันเด้อพี่น้องเด้อสหัสแล้วก็จับ อ่านตัวเงินตัวทองส่งกลับบ้านเรียบร้อย
ลงกลับบ้านเลยพี่น้องเพราะว่ามาทางไหนก็ไปทางนั้นเนาะเพราะว่านั่งสิมาคืนมาในทอน่ะ
หัวที่แล้วก็งูเนาะ
งวดที่แล้วก็งูมาขังบ้านงวดนั้นก็มานี่
ไปเนาะ
เท่านี้ล่ะ